โอเค
เอ้า
โอเค
กำลังจะเล่าใช่
กำลังจะเล่าเชียร์จะได้รู้กันไปหมดเลยอะ
ได้เขายังร้องอยู่
โอเค ก็ไม่มีอะไรก็คือก็ด้วยความที่ยืนใช่ป่ะก็คือแบบแต่ก็ไม่ได้แบบอยากนอยก็เห็นก็3 วีคติดแล้วจะต้องมีชื่อแนนมันก็รู้สึกไงแต่มันก็พยายามไม่คิดอะไรใช่ป่ะจนครูหนูขอโทษจริงๆค่ะครู มาเตือน ว่าแบบ แบบ มัน อยากให้แบบโฟกคือเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรื่อง ก็มีทั้งที่แบบว่าโอเค
แล้วไม่โอเค
แล้วไม่โอเคคืออยากให้แบบ คือเขาก็ครูมาเตือนด้วยความหวังดีแหละอะไรเงี้ยแล้วแบบ มาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันแบบเราก็คือเรื่องเราก็รู้สึกว่าแบบบิ๊กที่เราทำดีเรากลับไปยืนอะ งงไหม
อืม
ไม่งง
ที่เราแบบเราไม่นอยเราไม่เว่นเวอร์เราอยู่กับงานจริงๆตอนอยู่คอนเสิร์ตเราทำมันจริงๆอะตั้งแต่ไม่ยากหรอกอะไปยืนตั้งแต่ไม่ยากหรอกอะแล้วมันก็เลยสับสนในตัวเองว่า
ลิงแดง
มันเริ่มยากแล้ว
มันเริ่มแบบ แล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็พยายามทำดีที่สุดอย่างแบบลองเมื่อวานเราแล้วทุกครั้งที่เราอยู่กับงานเราอยู่กับงานจริงๆอะ คือแบบพอเลิกคลาสปุ๊บแบบโอเคเราก็แบบ เว่นเวอร์อะไรไปคุยกับเพื่อนเว่นเวอร์มีเรื่องความรู้สึกของคนการเป็นคนออกมาแต่งานมันก็คืองานจริงๆอะ แล้วมันก็เลยแบบ มันไม่รู้ว่ามันแล้วหรือว่าเราต้องพัฒนามากกว่านี้หรือว่าเราต้องแบบดี พัฒนากว่านี้แล้วคือยิ่งเมื่อกี้ไปก่อน
ไม่
แล้วยิ่งเราแบบ เราก็อย่างที่บอกจริงๆอะว่าบางอย่างอะเราก็ยังแบบ อย่างเมื่อวานที่ส้นสูงอะคือเดินทุกครั้งก็รู้สึกทุกครั้งว่าตัวเองเดินไม่สวยอะเพราะว่าตอนแรกอะก็มั่นใจแล้วแหละเดินแต่มันพอมันมั่นใจว่าเดินโอเคแล้วแหละแต่แบบคนก็ยังขำอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเห็นกับตัวเองในกระจกเราขำตัวเองที่มันตลกอะ แต่ว่าเราก็พยายามเดินเข้าใจป่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ๊ยไม่อยากเรียนเลยมันไม่ใช่อะเราอยากเรียนจะตายแต่ว่าพอเราเห็นตัวเองทีไรเราก็จะแบบขำเราก็ ทุกทีแล้ว อย่างเมื่อกี้เราก็พยายามลองแต่คือในใจเราก็คิดว่าไม่เราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันเป็นแบบยังมีอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าแล้วมันก็หลายๆเรื่องที่แบบพอครูพูดเมื่อกี้ปุ๊บคืออันนี้มันแยกประเด็นยังไงพอครูพูดเมื่อกี้ปุ๊บมันก็แบบ
เหมือนฉันเลยชอบเอามารวมกัน
ฉันโคตรโชคดีที่ฉันไม่ด่าตัวเอง
ทำให้คิดว่าแบบ เฮ้ยหรือเพราะว่าเราเป็นแบบเนี้ย
ไปก่อนเดี๋ยวก่อน
เราถึง แล้วถามว่าทำไมถึงคิดก็เพราะว่าอยากเป็น12จริงๆเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบ ไม่งั้นก็คงไม่สนใจอะไปยืนก็ไปยืนดิออกก็ออกดิจริงปะ
โอ้พี่นันตอนนี้ช่วยน้องก่อนน้องในบ้านเนี่ย <laughs> แย่แล้ว
พี่ต้องขอบคุณอาพี่มากเลยนะให้พี่ไปเรียน มันเป็นหลักสูตรการใช้ชีวิต จริงๆอ่ะ
มีด้วยเหรอ
มีแกออกไปแกควรเรียนมากเพราะแกจะใช้ชีวิตดีขึ้นมาก แต่ก่อนพี่เป็นคนแบบใจร้อนแล้วก็
อ๋ออย่าร้องไห้
ไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
พี่นันมันได้ใจร้อนป่ะตอนเนี้ย
ฉันใจร้อนกับแกฉันมั่นใจ คือ ไอ้เรื่องปืนที่ครูบอกให้เล่าเรื่องโกหกกับไม่โกหกจำได้ปะที่พี่บอกพี่หยิบปืนไปจะไปบ้าน จริงๆมันจริงนะ เพียงแต่ว่าเป็นความคิดที่จริงเป็นความคิดที่แบบอยากทำจริงๆ